ไปดูเด็กกัน ถึงการไฟฟ้านครหลวงวัดเลียบแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค กิจทำไมมันกางเกงเปียกงี้วะ
ยังไปโดนอะไรพี่เปียก
เยี่ยวแตกเหรอ
เอาพี่ ไม่มีอะไรนะพี่ปกติเลย
ไม่มีอะไร สวยเนอะ นี่ เต็นท์โต๊ะเก้าอี้ บูธ นะ เด็กผมกำลังเล่นอยู่ โอเค เดี๋ยวคอยดูความสวยงามตอนเสร็จ ผมอยู่ที่สองวันนะครับ ฝากดูผลงานผมด้วย อะ พี่ก้องมาดึงดังเลยเหรอ <laughs> ปกติไม่อย่างนี้ใช่ไหม ปกติเป็นไง เดินนอนนอนกิ้งกิ้งเหรอ ได้เหรอ ดูขยันขันแข็งกันมากเลยวันนี้
กลางประตูกลางเลยครับ
นี่ ประตูกระจกที่ทำเต็นท์แอร์ครับ สวยเนอะ งานแต่ละงานที่ผมไปเนี่ย นี่ให้ดูคร่าวๆนะ ยังไม่เสร็จดีนะ